ช่วงกูรูขั้นเทพ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ DPU กูรูธุรกิจ รายการดีๆ ที่จะทำให้ท่านได้พบกับกูรูธุรกิจตัวจริงเสียงจริง ผมอาจารย์วีรพล สวรรค์พิทักษ์ ผู้ช่วยคณบดีคณะบริหารธุรกิจ ทำหน้าที่ดำเนินรายการในช่วงที่ สาม กูรูขั้นเทพครับ ท่านผู้ชมครับ ในช่วงกูรูขั้นเทพในแต่ละสัปดาห์ ท่านผู้ชมจะได้พบกับกูรูขั้นเทพตัวจริงเสียงจริง ที่จะมาวิเคราะห์ให้แง่คิด รวมถึงนำเสนอกลยุทธ์ทางธุรกิจสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพื่อที่จะให้ผู้ชมทุกท่านได้นำกลยุทธ์ต่างๆเหล่านั้นไปใช้กับธุรกิจของท่านได้อย่างเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับรายการของเราในสัปดาห์นี้ เราได้พาท่านผู้ชมไปพบกับธุรกิจส่งออกเสื้อผ้า ซึ่งเป็นธุรกิจที่สืบสานจากครอบครัวนะครับ และสามารถก้าวสู่ธุรกิจระดับโลกได้อย่างน่าภาคภูมิใจครับ การดำเนินธุรกิจในระดับโลกนั้น เราจำเป็นจะต้องมีกลยุทธ์ทางด้านการบริหารธุรกิจ ดังนั้นกลยุทธ์ต่างๆเหล่านี้ไม่ยากที่จะเรียนรู้ ไม่ยากที่จะศึกษานะครับ กูรูขั้นเทพในสัปดาห์นี้ จะพาทุกท่านไปดูกลยุทธ์สำหรับการก้าวเข้าสู่ธุรกิจในระดับโลกกันครับ วันนี้ในช่วงกูรูขั้นเทพของเรา เราได้รับเกียรติจากกูรูขั้นเทพตัวจริงเสียงจริงนะครับ วันนี้บอกเลยว่ากูรูขั้นเทพของเราท่านนี้นะครับคิวทองมากครับ กว่าที่รายการของเราจะได้คิวของท่านมาเนี่ยโอ้โหจองคิวนานทีเดียวนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณประภาส ทองสุขครับ ท่านเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะครับ นอกจากนี้ท่านยังเป็นอาจารย์สอนทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกให้กับธุรกิจบัณฑิตด้วยครับ สวัสดีครับพี่ประภาสครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ วันนี้ครับพี่ประภาสครับขออนุญาตเรียนถามเลยนะครับ เราคุยกันในเรื่องของธุรกิจ ส่งออกเสื้อผ้านะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของธุรกิจบัณฑิตนี่เอง ทราบว่าพี่ประภาสสอนเขาด้วยใช่ไหมฮะ
สอนด้วยครับสอนด้วยน่ารักมากคนนี้
น่ารักมากเก่งมากด้วยใช่ไหมครับ
เก่งเก่งมากครับเก่งมาก
อยากเรียนถามพี่ประภาสก่อนครับ เนื่องจากพี่ประภาสเนี่ยมีมุมมองในแง่ของทั้งทางธนาคาร ทางด้านการสื่อสารองค์กร แน่นอนว่าต้องเจอบริษัทเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับ พี่ประภาสมองธุรกิจในบ้านเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าถ้ามองตัว เอส เอ็ม อี เนี่ยจะเห็นว่าใน สิบ ปีที่ผ่านมาผมว่ามีความเปลี่ยนแปลงมากนะครับคือผมคิดว่าแต่เดิมเนี่ยการค้าขายก็จะผูกขาดอยู่กับบริษัทขนาดใหญ่
ครับ ครับ
ใช่ไหมก็มีบริษัทข้ามชาติบริษัทคนไทยแต่ว่ามักมาจากบริษัทขนาดใหญ่แต่ตอนนี้ผมคิดว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วทุกคนมีการศึกษามากขึ้น ตลาดใหญ่ขึ้นมีคอน sumer เยอะขึ้นนั้นเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะเริ่มสร้างธุรกิจของตัวเองได้อาจจะเริ่มต้นขนาดเล็กบ้างใหญ่บ้างหรือสืบทอดมรดกมาผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงพวกนี้เนี่ยทำให้เกิดกระบวนการมีประสบการณ์ทางการตลาดกันมากขึ้นนะครับก็ธุรกิจ เอส เอ็ม อี วันนี้ผมว่าขยายตัวไปในทางที่ค่อนข้างดีแล้วก็บวกกับกลไกของรัฐที่เข้ามาช่วยธุรกิจธนาคารที่ต้องการจะสนับสนุนแหล่งเงินทุนหรือแม้แต่ตลาดที่ผู้บริโภคก็เริ่มไม่ไม่ได้ยึดติดกับว่าต้องต้องซื้อสินค้าจากแบรนด์ขนาดใหญ่เพราะว่ากลไกพวกนี้เนี่ยทำให้ตลาดมันขยายตัวค่อนข้างดี
ครับ แสดงว่าอนาคตของธุรกิจขนาดเล็กนี่สดใสทีเดียว
คือจะสดใสหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับตัวผู้ประกอบการนะครับว่ามองเห็นศักยภาพของของตัวเองขนาดไหนนะที่จะพร้อมที่จะแข่งขันไหมหรือบางคนอาจจะพอใจอยู่กับการเป็นธุรกิจขนาดเล็กๆแต่มี
อืมครับ ครับ
uniqueness ก็ได้หรือบางคนอาจจะเริ่มต้นจาก
อืม
uniqueness แต่อยากจะขยายใหญ่ขึ้นก็ได้คือผมคิดว่าได้ในหลายๆ dimension ครับ
อืม ครับ ทีนี้ธุรกิจไทยเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจของคุณสุธาสินี ซึ่งอยู่ในช่วงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นธุรกิจที่เริ่มเติบโตและเริ่มมีการส่งออกไปยังประเทศต่างๆเนี่ยนะครับ คุณประภาสมองยังไงครับว่าธุรกิจไทยเนี่ยถ้าเราจะไปส่งออกเนี่ยเราต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ก็อย่างของของน้องหมูเนี่ยครับลูกศิษย์ผมเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าจากจากเดิมที่เป็นธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่
ครับ ครับ
ทำไม่ได้มีหน้าร้านอะไรแต่ว่าพอตัวเข้ามาเรียนหนังสือนะก็มีความรู้มากขึ้น ก็เริ่มเริ่มสนใจเรื่อง consumer market เริ่มสนใจเรื่องการสร้างแบรนด์เริ่มมาทำหน้าร้านก็เอาความรู้ที่เขามีอยู่เนี่ยมาประติดประต่อ ผสมผสานกับฐานธุรกิจเดิมของเขาเนี่ยธุรกิจเขาก็ขยายตัว อันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมผมไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดที่ไม่เคยทำธุรกิจเอง
อืม
แต่ผมคิดว่าในในหลักในหลักการตลาดแล้วเนี่ยพอเขาเห็นว่ามันตลาดมันมีศักยภาพ พอเขาใส่องค์ความรู้ต่างๆ ที่เขามีอยู่เนี่ยผมคิดว่าเขาเขาพอเขาเริ่มสนใจตลาดต่างประเทศแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาต้องสนใจต่อไปคือว่าเขาจะไปที่ไหนอย่างไรนะครับแล้วก็วิเคราะห์ตัวเองว่าเขามีความแข็งแกร่งในด้านไหนอย่างไร
ครับ
แล้วการบุกออกจากตลาดเมืองไทยไปตลาดต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยน location เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งแรกที่ต้องคิดคือว่าจะเปลี่ยนไปที่ไหนอย่างไรบ้าง
อืม อืมครับ ในในในความคิดเห็นของผมเนี่ยผมมองว่าถ้าธุรกิจไทยนะถ้าเราทำธุรกิจในประเทศเราจนจนเราอิ่มตัวเราเติบโตแล้วเราเราค่อนข้างจะแข็งแกร่งแล้วเนี่ยผมเชื่อเลยกันว่าผู้ประกอบการทุกคนก็จะมองตลาดต่างประเทศใช่ไหมครับคุณประภาสครับทีนี้การจะเข้าไปต่อสู้กับต่างประเทศเนี่ยเราต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวยังไงเราต้องดูจุดแข็งของเราดูยังไงบ้างครับ
คือก่อนก่อนพูดเรื่องตลาดต่างประเทศพูดในเมืองไทยนะถึงถึงจะอิ่มตัวยังไงก็ตามผมคิดว่าพอพอโลกมันเริ่มเปลี่ยนพอเกิดอย่างที่เราเราทราบว่า
ครับ
A เอ ซี หรือ เอ ซี จะเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
การที่อยู่ในที่ที่เดียวแล้วทำเหมือนเดิมเนี่ยผมคิดว่ายังไงเริ่มเริ่มเริ่มคิดก็ก็เริ่มจะมีปัญหาแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นก็คงเข้ามาตลาดมันเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดคือต้องขยาย
ครับ อืม
แต่จะขยายในตลาดตัวเองหรือก็คือปกป้อง
ครับ
ไอ้ไอ้ปกปกปกป้อง market share ตัวเองหรือจะขยายไปที่อื่นนี่พอขยายไปที่อื่นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดผมผมก็ฟังนะผู้รู้หลายหลายท่านนะที่บอกคือต้องเริ่มต้นจากว่าเราไม่รู้อะไร
อืม อืมครับ
อย่างอย่างที่ผมเรียนย้ำนี่ว่าพอตลาดมันไม่ใช่เมืองไทยเนี่ยวิธีคิดก็ต้องไม่ใช่คิดแบบเมืองไทยแล้ว
อืม
สมมติคุณเข้าไปในอินโดนีเซียพรุ่งนี้เนี่ยคุณจะเอาวิธีแบบเมืองไทยไปปึ้งแล้วไปวางในอินโดนีเซียเนี่ยผมว่าผิด
ไม่ได้
ไม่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 ได้ผิดนะครับไม่ไม่ไม่มีใครถูกใครผิดแต่ไม่น่าจะเหมาะสม
อืม
เพราะว่าพฤติกรรมพื้นฐานศาสนาวิธีวิถีชีวิตที่เขาเป็นอยู่กฎระเบียบข้อบังคับ มาตรฐานภาษีอะไรต่างๆ มันเปลี่ยนหมดเลย
ครับ
ถูกไหมครับแค่สลากตาสินค้าอย่างเดียวนี้ก็โอ้โหคิดกันเป็นวันแล้วเพราะเนี่ยต้องต้องเริ่มจากว่าเราไม่รู้อะไรแต่มาเริ่มต้นจากความไม่รู้เป็นข้อแรก
ครับ อืม ครับ
เริ่มสนใจความหลากหลายที่แตกต่างไปจากตลาดที่เราเคยทำคือในบ้านของเรา
ครับ แสดงว่าก็สรุปจากเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็เริ่มจากหนึ่งศึกษาข้อมูล
ครับ
นะเตรียมเนื้อเตรียมตัวในเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องฉลากเรื่องอะไรต่างๆนะครับจากนั้นก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้น
คือต้องต้องรู้กฎหลักทั่วไปของเขาก่อนนะครับก่อนเราคิดว่าเราจะไปสร้างความแตกต่างเราต้องรู้หลักทั่วไปก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่ภาษาการไม่
อืม
comply กับตลาดไอ้ไอ้หลักทั่วไปของเขาเนี่ยเราเราไปทำผิดมาตรฐานบางอย่างผมผมยกตัวอย่างนะครับสมมติ ยกตัวอย่างเล่นๆแล้วกันใครเข้ามาค้าขายในบ้านเราวันนี้เนี่ยคุณใส่สีผิดมาสักสีหนึ่งเนี่ยคุณก็คุณก็ลำบากแล้ว
อืม
ใช่ไหมแล้วแล้วสินค้าพวกนี้นะถ้าเกิดมันบางครั้งเนี่ยเกิดการผิด track เนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่ได้กลับมาอีกเลย
ครับผม
ยกตัวอย่างนะไม่ไม่ได้บอกสีไหนยังไงต้องต้องมีต้องมีคือต้องรู้ในต้องรู้ในรายละเอียดระดับหนึ่งเพราะว่าชาติอาเซียนโดยเฉพาะชาติอาเซียนเนี่ยนะครับความความสนุกอยู่ตรงเรื่องของรายละเอียด
อาจจะต้องเข้าให้ถูกทางนะถูกช่องทางหน่อย อืม
ดูเหมือนใกล้ๆกันนะทุกอย่างคล้ายๆหมดนะหน้าตาก็คล้ายๆกันไทยอินโดมาเลเซียคล้ายๆแต่ว่าในรายละเอียดนี่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะ
อืม มีความ diversity ในแต่ละประเทศเยอะแยะนะครับ
มีความแตกต่างหลากหลายมากครับผมว่าอันนี้สำคัญ
ทีนี้ครับพี่ประภาสครับ อยากจะเรียนถามพี่ประภาสเรื่องของแบรนด์สักหน่อย
ครับ
นะครับ กูรูที่มาในรายการเราหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะครับ ให้ความสำคัญในเรื่องแบรนด์เหลือเกินนะครับ ในมุมมองของพี่ประภาสครับ มองว่าแบรนด์ไทยเนี่ยจะสู้กับแบรนด์นอกเนี่ยเราต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวยังไงครับ
คือคือไม่ว่าจะแบรนด์ใดๆก็ตามในนี้ผมว่าแบรนด์เนี่ยความหมายของมันคือมันมันสะท้อนอะไรบางอย่างนะว่าไอ้คุณคุณเป็นใครคุณคือ what is for me คือหมายถึงว่าผู้บริโภคเขาต้องรู้สึกว่าแบรนด์แบรนด์นี้มันให้อะไรเพราะฉะนั้นผมว่าโดยหลักแล้วเนี่ยมันก็ต้องเริ่มต้นจากการทำให้รู้จัก การทำให้มีความเดี๋ยวเราเรียกว่าความน่าเชื่อถือหรือหรือมี
ครับ
story ที่จะประกอบเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้า
อืม
เอส เอ็ม อี บ้านเราเนี่ยต้องการที่จะบุกตลาดต่างประเทศผมคิดว่ามันก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขสองสามอย่างเนี่ย
ครับ
เราเป็นที่รู้จักพอไหม
อืม
เพราะระหว่างของที่เรารู้จักกับของที่เราไม่รู้จักโดยธรรมชาติคนเราก็ต้องเลือกอะไรที่ชัวร์ๆไว้ก่อนนะ
ครับ ครับ
เรารู้จักแล้วเป็นยังไงรู้จักแล้วมีความแตกต่างไหมแตกต่างในมุมไหนมุมความน่าเชื่อถือความทันสมัยความคิดสร้างสรรค์มันมีอีกไม่รู้กี่กี่สิบ
อืม
angle ที่จะเข้าแล้วเนี่ยพอเราพูดคำว่าแบรนด์จากเมืองไทยเราไม่พูด
ครับ
country of origin นะครับแต่เราพูดถึงการสร้างไม่ว่าจะเป็น
อืมครับ
A B C X Y Z หรือกขคใดๆก็ตามเนี่ยคุณต้องมี story behind
อืม ครับ
นะภายใต้ story behind คือการทำให้คนรู้จัก
อืม
ภายใต้ story นั้นๆผมว่าอันนี้จะเป็นจุดที่พอวางปึ้งไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยหรือเริ่มสร้างปุ๊บเนี่ยคุณจะมีจุดที่สร้างความน่าสนใจในตลาดนั้นๆภายใต้เงื่อนไขที่ผมเรียนคือหลักทั่วไปแล้วเราไม่บกพร่อง
อืม แสดงว่าการสร้างแบรนด์เนี่ยต้องเป็นองค์รวม
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ต้องเริ่มจากการสร้างความรู้จัก
ครับ
สร้างความรู้จักเสร็จก็หาความแตกต่างของตัวเราเอง
ครับอืม
ใช่ไหมฮะ แล้วก็เข้าไป
ก็อาจารย์ลองคิดง่ายๆว่าวันนี้เราอยู่ในเมืองไทยเนี่ยสมัยก่อนเราก็รู้จักสินค้าไม่กี่ยี่ห้อแต่เดี๋ยวนี้เราเริ่มรู้จักสินค้ามากขึ้น
อืม
ถ้าเราใช้กระบวนการคิดแบบ reversal คิดย้อนสอนว่าเอ๊ะเรารู้จักแบรนด์พวกนี้ได้ไงเรารู้จักเสื้อผ้ามูจิ
ครับ
ที่ไม่มีแบรนด์ไม่มีเคมี no brand นะแต่ว่าก็คือภายใต้ความไม่มีแบรนด์คือมีแบรนด์
อืม no brand ฮะ ครับ
แบรนด์แบบไม่มีแบรนด์มูจิแปลว่าไม่มีแบรนด์ถูกไหมฮะอันเนี้ยพวกนี้มันมีกลไกที่ถูกสร้างขึ้นมา
ใช่ครับ อืม
ภายใต้ความแตกต่างแล้วเขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรในบ้านเราเนี่ยเราอันเนี้ยพอเราคิดย้อนสอนนี้เนี่ยถ้าเราไปที่อื่นปุ๊บเนี่ยเราลองใช้กระบวนการคิดแบบนี้ว่าเอ้ยเราเราไปที่อย่างที่ผมเรียนอินโดนีเซียเนี่ยใครๆก็อยากไป
ครับ ครับ
สามร้อยกว่าล้านแต่ไปด้วยกระบวนการไหนอย่างไรไปสร้างยังไงที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่ต้องเกี่ยวว่ามาจากไทยหรือมาจากจีนหรือมาจากอะไรแต่วางปึ้งจะเป็นกขค
อืม
X Y Z คนอินโดนีเซียจะรู้สึกกับแบรนด์แบรนด์นี้ยังไง
อืม ครับ น่าสนใจมาก ๆ ครับพี่ประภาสครับ ทีนี้ในเรื่องของนอกจากจะมีความแตกต่างแล้วเนี่ย คนไทยอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของ storytelling เรื่องของการสร้างเรื่องราวต่าง ๆ ครับ คุณประภาสพอจะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมครับว่าควรจะทำยังไงบ้างครับ
ผมผมผมคิดว่าความจริงแล้วก็ โดยวันนี้เนี่ยจะบอกผมเชื่อว่าทุกคนเริ่มเข้าใจแล้วแต่ เงื่อนไขแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมคิดว่าตอนอันนี้เป็นเป็นเรื่องของความร่วมมือร่วมต้องร่วมมือกันในหลาย
ครับ
ๆ ด้านนะเพราะว่าสถาบันการศึกษาก็จำเป็นต้องให้ความรู้
อืม
ภาครัฐก็จำเป็นต้องให้ความรู้หมายถึงว่าให้ความรู้คือให้ความรู้แล้วก็ให้ความการสนับสนุนนะครับเช่นเงื่อนไขภาษีอะไรต่าง
ครับ
ๆ นานาแล้วก็ตัวแต่ที่สำคัญคือตัวผู้ประกอบการเอง
อืม
นะครับต้องสนใจจริง ๆ ว่าเพราะ story มันมาจากไหนมันต้องมาจากตัวเจ้าของ
ตัวเราเองครับ
จะไม่ไม่ใช่มาจากรัฐ หรือไม่ใช่มาจากสถาบันการศึกษา
ครับ
หรือไม่มาจาก
อืม
องค์กรใด ๆ ก็ตามตัวเองต้องเริ่มรู้ว่า
ครับ
เรายกตัวอย่างที่คนที่สร้าง story เรา work มากอย่างญี่ปุ่นผมคิดว่า
อืม ครับ
แค่แค่เขาบอกกันเล่นๆว่ามีแป้งมีกระดาษห่อก็ขายได้เพราะเพราะผูกกันไปผูกกันมาอยู่เรื่อยๆถูกไหมหมายถึงว่า
อาใช่ กลายเป็นเรื่องนะครับครับครับ
ทำให้เป็นเรื่องเป็นราวตลอดเวลาผมผมเพิ่งได้สบู่ภูเขาไฟอะไรมาบอกโอ้ใช้ดีมากคนเข้าคิวแย่งกันบอกมาดูเฮ้ยมันก็สบู่บ้านเราหอมกว่าต้องเยอะอะไรเงี้ยคือคือมันมี
ครับ
story เพราะฉะนั้น story ที่แข็งแรงเนี่ยมันต้องมาจากผู้ประกอบการ
อืม
สนใจว่าเอ้ยเราจะสร้าง story อะไรและ story นั้นๆก็ต้องมีเราเราคงเข้าใจกันดีเขาว่า relevance
อืมครับ อืม
กับกลุ่มเป้าหมายที่เราจะไป สอดคล้องกับวิถีปฏิบัติของเขาไม่ขัดต่อหลักศาสนาไม่นู่นไม่นี่พวกนี้คือคือกลไกที่ที่ผู้ประกอบการต้องให้ความสนใจ
ครับ อืม แสดงว่าเราก็ต้องศึกษาประวัติของตัวเราเองจุดแข็ง
ครับ
ความแตกต่างของตัวเรา แล้วก็สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายเราหรือเปล่า
ผมผมยกอย่างนี้ผมไปสิงคโปร์มาผมมีความรู้สึกว่าประเทศนี้เขาไม่ค่อยได้มี story อะไรแต่เขาสร้างมาหมดเลย
ใช่ครับครับครับ
นะเราเพิ่งไปไอตัว Garden by Lake นะครับ Garden Bay ไม่ไม่มีอะไรเลยมันรู้สร้างกันแต่มันมี
Garden Bay ครับ
story
อืม
เอานู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นมันก็ดูน่าไปขึ้นมาทันทีทั้งนี้เป็น
ดูน่าไปเลยนะครับ ครับ
man-made หมดเลยไม่ได้มีธรรมชาติแบบเรา ผมคิดว่าการสร้าง
ครับ
story behind เนี่ยมันเป็นสิ่งที่วันนี้เนี่ยผู้ประกอบการต้องให้ความสนใจแล้วต้องต้อง create ขึ้นมาให้ได้ เพราะสินค้าเป็นของเป็นของท่านมันมันไม่ไม่ใช่ของคนอื่น
อืม ครับ ครับ โอ้ สุดท้าย วันนี้เราเวลาน้อยนะครับ แต่คำถามสุดท้ายครับพี่ประภาสครับ อยากให้พี่ประภาสฝาก tips หรือว่าแนวคิดสำหรับท่านผู้ชมครับ ในการที่จะดำเนินธุรกิจ เอส เอ็ม อี ให้ประสบความสำเร็จครับ
ก็มองแบบสายตาคนนอกนะคือก็ก็เอาใจช่วยนะครับผมคิดว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่พอใจในในความหมายถึงว่าในในตลาดของตัวเองระดับหนึ่งแล้วก็มีความสุขแล้วก็ไม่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 มีผิดไม่มีถูกนะแต่ผมคิดว่าพอโลกมันเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ย ถึงเราไม่ไม่อยากจะรุกรานใครแต่ก็ต้องมีคนมาชิงเพราะว่าตลาดมันกลายเป็นตลาดเดียวกันหมดแล้วอาจจะเราอาจจะโดนแย่งเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าป้องกันไม่ให้เราโดนแย่งเนี่ยเราก็ต้องมีความแข็งแกร่งพอที่หนึ่งที่จะ protect ตัวเองได้
อืม
วิธีการ protect ตัวเองได้คือการบุกไปข้างหน้าเพื่อทำให้ตลาดเราใหญ่ขึ้น
ครับ
นี่พอเราจะบุกไปข้างหน้าเนี่ยไม่ไม่ไม่ว่าจะบุกในตลาดของตัวเองหรือหรือจะบุกไปตลาดที่อื่นเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องเริ่มต้องเริ่มคิดตั้งแต่จริงอาจจะต้องเริ่มคิดมาสักสี่ห้าปีแล้วก็ได้นะครับว่า เราจะบุกไปด้วยอะไร
ครับ
ขยายแบบไหนในประเทศอาจจะเป็นอย่างหนึ่งต่างประเทศอาจจะเป็นอย่างหนึ่งก็ได้นะหรืออาจจะเป็นคนละแบรนด์ก็ได้แบรนด์เดียวกันก็ได้คือมีวิธีคิดได้หลากหลายสองเรามีความเข้าใจใน อย่างที่ผมเรียนในรายละเอียด ของตลาดที่มันเปลี่ยนไปที่ไม่ใช่เมืองไทยมากน้อยแค่ไหนผมไปเวียดนามมาเนี่ยไปมาในเส้นทางที่เราเรียกเส้นทางอาเก้า
อืม
ร้านอาหารในเวียดนามเนี่ยใช้พนักงานที่พูดภาษาไทยได้หมดเลยผมก็ถามเขาว่าทำไมพูดเขาบอกคนที่มาอนาคตเนี่ยอีก
เหรอครับอืม
สามสี่ ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นคนไทยทั้งนั้นเลยเพราะเขาเขา
อืม
ถ้าเขาพูดไทยไม่ได้เขาจะหากินกับคนแบบนี้ได้ยังไงว่าเราแล้วเขาใช้นักศึกษาที่มาเรียนทางทางฝั่งอีสานเราเนี่ยเราก็กลับไปพูดได้สองภาษาแล้วคือไม่จำเป็นต้องภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะแต่ว่า
ครับ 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 อืม
วันวันนี้เนี่ยถ้าเราเริ่มสนใจภาษาบาษามาเลเซีย อินโดนีเซียตลาดก็ใหญ่ขึ้นนั้นเป็นอันนี้เป็นเงื่อนไขในเชิงรายละเอียดที่ผมคิดว่าถ้าเรามีความรู้มากขึ้นเท่าไหร่เราก็จะมีความได้เปรียบมากขึ้นเท่านั้น
อืม
แต่สุดท้ายต้องต้องอย่าลืมว่าพอเปลี่ยนเปลี่ยนสถานที่ปุ๊บเนี่ย หลักการเงื่อนไขกฎหมายภาษีไอ้พวกนี้เป็น basic basic มากๆแต่เป็น basic ที่มีความจำเป็นต่อการดำเนินธุรกิจทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นพอเปลี่ยนสถานที่ปุ๊บเนี่ยเราเราต้องมีความแม่นยำในรายละเอียดพวกนี้พอสมควร
อืม ครับผมสรุปแนวคิดที่ได้จากพี่ประภาสในวันนี้นะครับพี่ประภาสกรุณาแนะนำเราในเรื่องของ การที่จะดำเนินธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยแน่นอนว่าจำเป็นจะต้องศึกษาข้อมูล รวมถึงนำกลยุทธ์ทางด้านการบริหารธุรกิจต่างๆเข้าไปใช้ใช่ไหมครับถึงจะสามารถต่อสู้ทั้งตลาดในประเทศแล้วก็ตลาดต่างประเทศได้แล้วก็พี่ประภาสกรุณาฝากพวกเราอีกนะครับว่าการป้องกันตัวเนี่ยไม่ใช่ว่าป้องกันอยู่กับที่อาจจะรุกไปข้างหน้าทั้งตลาดในประเทศเราตลาดต่างประเทศก็ได้ครับวันนี้เราได้แง่คิดดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับหวังว่า คราวหน้าเราคงจะมีโอกาสได้เรียนเชิญพี่ประภาสอีกนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆที่มาร่วมรายการของเราครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ รายการของเราในวันนี้ครบถ้วนทุกกลยุทธ์ทางธุรกิจทีเดียวนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายการ DPU กูรูธุรกิจของเราในวันนี้ จะสร้างแรงบันดาลใจและเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการจะเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ และพบกันใหม่ในรายการของเราในทุกวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาและออกอากาศซ้ำอีกครั้งเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาทางช่อง True Vision ยี่สิบห้า Smart เอส เอ็ม อี Channel วันนี้กูรูทุกท่านขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้า DPU กูรูธุรกิจจะพาคุณไปเจาะลึกวงการธุรกิจผลิตสื่อ ติดตาม DPU กูรูธุรกิจได้ทุกวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทาง Smart เอส เอ็ม อี True Vision ยี่สิบห้า